สวัสดีครับ คนมักปั่น Channel นะครับ วันนี้เราจะปั่นไปที่ไปร่วมงานนะครับ วันนี้ วันนี้เราจะปั่นไปร่วมงาน ผ้าป่าสามัคคีนะครับ ที่วัดดงป่างิ้ว ครับ ที่วัดดงป่างิ้วทุ่งเซี่ยวครับ เราจะไปที่ทุ่งเซี่ยว เราจะปั่นไปที่ทุ่งเซี่ยวนะครับ แล้วก็ไปเจอกลุ่มที่ทุ่งเซี่ยวเลย ไปเจอกลุ่มที่ทุ่งเซี่ยว แล้วก็ ร่วมขบวน ร่วมขบวนไปที่ บ้านดงป่างิ้วกัน นะครับ ตอนนี้เราเดินทางอยู่ ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เราจะเพื่อแจ้งเตือนเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม ไปครับ เดินทางไปที่ทุ่งเซี่ยวครับ ไปครับไป ยาวไปที่ทุ่งเซี่ยวกัน ยาว ไปครับไป ครับตอนนี้เราก็รอสมาชิกร่วมทางนะครับ ลุงทองครับ ลุงทองอิน กลุ่มหกสิบอัพครับหกสิบอัพ หางดงสารพี รอหัวลากแป๊บหนึ่งครับ รอหัวลากแป๊บหนึ่ง ถ้าไม่มีใครไปวันนี้ก็ไปแค่สองคนครับ ไปแค่สองคน รอแป๊บหนึ่งครับ โอเคละครับ น่าจะเข้ามาละไปครับ เดินทางเดินทาง เดินทางแล้วครับ เดินทางแล้วออกเดินทางแล้ว เดินทางของหางตรงครับ เดินทางของหางตรง ครับตอนนี้เราออกจากสันปะตองมาครับ หลังยังตามมาอยู่ครับ ไปครับไป ไปเจอกันที่ทุ่งเซี่ยวครับ ไปเจอกันทุ่งเซี่ยว ไปครับไป ไปครับ เจอกันทุ่งเซี่ยวครับ ก็รอสมาชิกนะครับรอรวมสมาชิก รอสายไม่วางครับ รอสายจากไม่วางอีกกลุ่มหนึ่ง นี้ทุ่งเซี่ยวครับกลุ่มทุ่งเซี่ยว รอกลุ่มแป๊บนึงครับ ก่อนเดินทางรอกลุ่มแป๊บนึง ครับเตรียมตัวเดินทางแล้วครับเตรียมตัวเดินทางแล้ว สมาชิก มาแล้วครับ พร้อมแล้วไปครับเดินทางเดินทาง ประมาณยี่สิบกว่าท่านนะ ครับ เตรียมตัวเดินทาง
ความหนูนวดดิอ่ะ
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวเดินทางนะครับ
ด้วย
มาครับเตรียมตัว
ค่ะไปเลยค่ะ
นะครับออกเดินทางแล้วออกเดินทางแล้ว โอเคไปครับไปตามไป นะครับเราจะตามกลุ่มไปที่ดงป่างิ้วนะครับ ออกเดินทางแล้วไปครับไป
นี่เป็นล็อกประตัดแล้วเนาะ
ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ ไปดงป่างิ้วกัน ไปครับไป
ไปน้องลากกระเดียม
รอกันนี่
เป็นกองครับ ครับผม <laughs>
น้ำมาถึงนี่ ปีน้ำมาถึงนี่แล้วเสื้อขึ้นมาถึงนี่
ตอนนี้เราเลี้ยวขวานะครับ ตามกลุ่มอยู่ ตามกลุ่มไปอยู่
นี่ว่าจะต้องกินหรอ มันก็ได้มาใหญ่เอากินมาเนาะ มันใหญ่ที่จบ ถ่ายละครหน่อยอ่ะ ตอน
ที่ไหน
สามอ่ะ
ที่ไหน
สีฟาง
อ๋อ
ยิ้มหน่อย
นิดหน่อย
สวย อย่างสนุกนะคะวันนี้นะคะพี่ใหญ่สนุกมาก โอเค
ครับ ผู้นำกลุ่มครับวันนี้ ผู้นำกลุ่มไปที่ดงป่างิ้ว
บ้านนั้นพักกันแม่น
ครับ
เอาเพชรมาแหวนมาขายวะ
แปดสิบปลาย คุณแปดสิบปลายแล้วนะ อืม ไปครับป้ายตามกลุ่มไปครับป้ายตามกลุ่มอยู่ ไปที่ดงป่างิ้วนะครับ พ่อหลวงเลิศ เราจะไปเที่ยวบ้านพ่อหลวงเลิศนะครับดงป่างิ้วกัน ไปครับตามไปตามป้าย แสงครับ ดวงอาทิตย์ขึ้น แสงเยอะครับวันนี้แสงเยอะ ขบวนนี้ประมาณสักสิบท่านครับสิบกว่าท่านขบวนหลังก็มี
ข้าวเอาเนาะ
ม่วนเขารอบมาอย่าเนาะ <laughs> ย้อนแสงนิดนึงครับวันนี้ แถวนี้บ้านผม <laughs> แถวนี้บ้านผม ครับ <laughs> ไปครับไปตามกลุ่มครับตามกลุ่มไป จะมีย้อนแสงหน่อยครับ วันนี้จะมีย้อนแสงหน่อย เพราะว่าปั่นทวนแสงครับ ปั่นไปทางทิศตะวันออก ไปครับยาวไปยาวไป ระวังระวัง กลุ่มนี้ประมาณสิบท่านครับสิบท่านสิบเอ็ดท่าน ครับถึงแล้วบ้านดงป่างิ้ว วันนี้ปั่นสบายๆครับร่วมงานผ้าป่าครับ กับกลุ่มครับวันนี้ออกจากกับกลุ่ม กับกลุ่มหวานเย็นครับ เรามากับกลุ่มหวานเย็นครับวันนี้ นะครับ ถึงสามแยกตลาดนะครับตลาด ดงป่างิ้วแล้ว เราจะผ่านไปที่วัดไปที่บ้าน พระลงเลือด นะครับ โอเคถึงแล้วถึงบ้านพ่อหลวงแล้ว โอ้จอดรออยู่นี่มากมายเลยครับ เพื่อนนักปั่นจอดรออยู่ตรงนี้มากมายเลย นักปั่นมากหน้าหลายตาครับทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับ คุณหน้าคุณตาทั้งนั้นครับ พ่อหลวงเลือดเราครับ พ่อหลวง มาถึงแล้วก็นั่งตามอัธยาศัยครับ นั่งทานตามอัธยาศัยครับ
เจอกันดอยคำ
ครับผม <laughs> นายกเราก็มา นายกก็มานะครับมาป่าแล้ว มากหน้าหลายตาวันนี้ มากหน้าหลายตา มาจากแม่วางบ้าง มาจาก
เมื่อวานครับ
ป่าซางบ้าง
เสือด้วยคำ
เสือด้วยคำ
เสือด้วยคำลบมาทุกวันนี้
<laughs> ลงมาตัว <laughs> ครับ
ลบดอย
วันนี้ลงดอย
มาทางเรียก
วันนี้ลงดอยหน่อยนะครับ
ดอยดอยเดี๋ยวลงดอย
ลงดอยหน่อย เอา
วันนี้มาเจอป่าใหญ่เลย
<laughs> เอา เพื่อนสมาชิกมากมายครับวันนี้ เจอพี่สาวคนสวยแล้ว เจอพี่สาวคนสวยแล้ว กินข้าวต้มมัด <laughs> ยิ้ม ครับผม <laughs> วันนี้ ตามอัธยาศัยครับ อยู่ที่บ้านพ่อหลวงเลิศครับ บ้านดงป่างิ้วกัน นักปั่นมากมายครับวันนี้ นักปั่นมากมาย ร่วมงาน พระป่าครับพระป่าสามัคคี พระป่าสามัคคีของนักปั่นครับ นี่ นี่หัวหน้านำทีมของ เราแค่ขาวครับ นี่ พ่อหลวงเลิศครับนี่คนนี้ครับผมของดงป่างิ้วเราเอง <laughs> ครับ ปั่นมาเรื่อยๆครับ ทีมปั่นมาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆ นะครับตอนนี้พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ โอเค เราก็จะพักบ้าง <laughs> เราก็จะพักผ่อนตามอัธยาศัยบ้างนะครับ มาเยอะมากครับ สมาชิกมาเยอะมาก ทานข้าวทานกาแฟตามอัธยาศัยแล้ว พ่อหลวงบุญเลิศแก้ววงครับ อ่า เห็นแล้วเห็นป้ายชื่อแล้ว
ไอ้ใหญ่เอากลับมาก่อน
ข้าว เยี่ยมน้ำ <laughs>
มาทางนี้ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย ถ่ายไปถ่ายไปเลย ซูมไปเลย
อ่า อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ ครับจุดนี้คือจุดส่งเสบียงครับ <laughs> ครอบครัวแม่ครัวครับจุดเสบียงส่งเสบียงครับ ของดงปางิ้วเรา <laughs>
ก็บอกคอยหาก่อนมาที่หอยก่อนหัว
ครับ
ยิงใส่กล้องห้องข้างหลัง
หนังนักกล้องไปไหนอะไรอ่ะ
ใน ในกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ
ใจใจเอาเอาเร็วเอาเร็ว
ครอบครัวแม่ครัวอยู่ของดงปางิ้วเราครับ อยู่ตรงนี้
โอ้ยฮะ
ของแถมมีไข่ด้วย ช่วงนี้ครับ เติมเสบียง กำลังเติมเสบียงครับ
ต้องคุยทำไม ต้องคุยทำไมเนาะเก้าตัวเก้าอันวะ วันนี้
ลาบ
อืมบอกว่าถูกอร่อยมาก
อร่อยมากครับ
ใช่ถ้าพูดมาตัวกะน้องหอยข้าวไปลินอ่ะ อืม
กินอิ่มแล้วยังข้าว
อ่าเรียบร้อยแล้วครับผม กำลังเติมเสบียงครับ กลุ่มนี้กำลังเติมเสบียงอยู่ครับ
ตายอย่างนั้น ต้องนะคุณคุณสองมือของผมคิดละ ออกมาห้อง
โอเคครับคลิปนี้ เรามาปั่น โอเคครับคลิปนี้เรามาร่วมปั่น มาที่บ้านพ่อหลวงเลิศนะครับ มา ร่วมกับผ้าป่ากับพ่อหลวงครับ ที่บ้านพ่อหลวงครับวันนี้ มากับกลุ่ม แม่วางครับ มากับกลุ่มแม่วาง มากับกลุ่มหวานเย็นไม่วางครับ วันนี้ก็ ปั่นชิวๆสบายๆครับ ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วย ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม วันนี้ จบเพียงแค่นี้ครับ ทานข้าวเสร็จก็เดินทางกลับบ้าน วันนี้มาเที่ยวบ้านพ่อหลวงเลิศครับ บ้านดงปางงิ้วลาว โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับบ๊ายบายกลับบ้านแล้ว ทานข้าวกันแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านครับไปครับป่า